อีเมลคืออะไรหรือว่า
ไม่ท่องอ่ะ
มันอยู่ที่การประมาณ ตัดสินองค์รวม ตัดสินองค์รวมของสังคม มันควรจะใช้งั้นไม่ใช่ไปติดบุคคล
ครับ
ค่านิยมของโลกีนะคือเกิด
ถ้าไปติดบุคคลมันก็เจ๊ง มันต้องดูองค์รวมของความเป็นจริง
จด จดหน้า
status quo
แล้วเดี๋ยวฉันมีคนไข้แล้ว 8 โมง
ความเป็นจริงของสังคมว่า มันเป็นยังไง
เพราะท่านเคยพูด
กฤษฎี
phenomenal
มันต้องดูอย่างนั้นที่จะดูว่าสมควรเราสมควรจะต้อง
เนี่ยเดี๋ยวของก็ได้อ่าน
เห็นว่าความจริงเอาอันนั้นเป็นตัวตัดสินว่าความจริงสังคมเป็นอย่างไรขณะนี้ เราก็ต้องดำเนินไปตามสังคมที่เป็นความจริงนั้นๆความจริงเนี่ยสังคม มันมีนัยยะ
หนึ่ง
เป็นได้ทั้งว่า หนึ่งสังคมเนี่ย
ค่านิยมของโลกี
เขาถูกบุคคล นำตัวนำของสังคมเนี่ย
เกิดกับพลังงานเลย
เกิดใช่ไหม
ใช้เล่ห์วิธีกล
แล้วมันก็ตั้งอยู่ตั้งมันก็ยึด
เพื่อที่จะให้นับถือเขา
ค่านิยมของโลกุตระคือศูนย์
ครับ
หรือว่าตัวผู้
มีค่าเป็นศูนย์
ที่นำสังคมอยู่ขณะนี้เนี่ยเขาไม่ได้ใช้เล่ห์กลอะไรเลยแต่คนเนี่ย
คือนิพพาน แล้วก็โลกุตระ
ของช้างแข่งขัน
มันคือหน้า12
ไม่ใช่
มันคือหน้า
คนนี่ คนเนี่ย
เหมือนเดียวกับธรรมะ
อิสระเสรี เห็นเองว่าบุคคลคนนี้ควรนำไอ้อย่างนี้ต่างหากนะมันเป็นของถูกต้อง
ครับ ต้องขึ้นกับคำว่าอิสระ
นิพพาน คือ
อิสระเสรีภาพแล้วก็บุคคลผู้ที่เขาจะ
นิพพาน โลกุตระคือศูนย์
ประชาชนจะมองนั่นนะ
แต่ถ้าโลกีนั่นนะ
ประชาชนทั้งนั้นนะส่วนใหญ่เขา
ก็คือตั้ง
ยอมรับนับถือ ก็แสดงว่านี่คือความเห็นของประชาธิปไตย
แต่ของอารมณ์อยู่ตรงไหนนะ แต่ของ
ครับ
โลกุตระก็เป็นพลังงานศูนย์ดับ
ยอมรับนับถือเอง
ไม่เกิด
ไม่ได้มีใครไปบังคับเขา
ใช่ไหมเกิดขึ้นตั้ง
เขาก็มีสิทธิ์ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะตัดสินว่าเขาจะควรนับถือหรือไม่ควรนับถือ
เกิดคือโลกี ดับก็คือโลกุตระแค่นี้
เขาก็ใช้
มันเป็นพลังงาน
วิจารณญาณของส่วนบุคคลของแต่ละคน
แล้วไอ้เรื่องอย่างนี้
นี่พอท่าน นำมาพูดตั้งนานแล้วเรื่องอาตมาไม่ได้หลอกล่อให้
มันเป็นแค่เรื่องเรื่องใช่ไหม ถ้าเป็นเหมือน
ใช่
คนมาเคารพ
จุ
ก็บอก
นับถือ
ก็เรื่องนี่ก็พูดสัจจะนะจริงๆอธิบายอันนี้มันก็คือสัจจะ
ไม่งั้นแล้ว
อาตมาไม่ได้ต้องการ
ที่อิสระเสรีภาพแล้วคุณก็ตัดสินแล้วสิ
ว่าเพราะในขณะที่มีธรรมะสองอ่ะ
คุณจะมีความเข้าใจจะมีปัญญาหรือว่าจะมี
ตาเราก็ยังเห็นอีกคู่หนึ่งรอบข้าง ใช่ไหม
ใช่ตกที่เขาไม่ใช่ตกที่เขา
ความเฉลียวฉลาดขนาดไหนก็ตามที่เป็นใช้เป็นองค์ประกอบในการ
เป็นตัวแสดง
เพราะฉะนั้นเราก็เลือกว่า
ตัดสินน่ะมันก็เรื่องของแต่ละคน
อันไหนเด่น
ซึ่งมันเราไปบังคับเราไปทำอะไรไม่ได้เลยแต่ละคนนี่คุณก็
อย่างเวทนาตัวแรกก็คือ เวทนาดัง
ค่าเฉลี่ยของความคิดของคุณน่ะคุณจะไป
โสตปริเทวะ
หนักทางไหนไป
แต่ว่าเวทนาตัวที่สองก็คือ
ตรงไปทางไหนเราก็ไม่รู้ได้เราบังคับไม่ได้หรอก
เกิด
แล้วคุณก็ตัดสินเอง
อายตนะ
ก็เอาความจริงจากแต่ละคนนั่นแหละ
เอหัส
ตัดสินแล้วก็เอามวลที่ตัดสินนั้นน่ะ
นามรูปวิญญาณ สังขาร
เป็นคำตอบ
เป็นเนคขมะ
ก็จบละ
มันเป็นสัญญายะนิจจานี้เป็นองค์รวมหรือเปล่าฮะ
ส่วนโลกีนั้น เวทนาแต่
เป็นองค์รวมสิ
คือไอ้สัจจะอย่างเดียวเนี่ยของ
โสตปริเทวะเป็น
คือจะถามว่าในชีวิตประจำวัน
นิพพานนี่เรารู้เราก็ของแต่ละคนมันก็แล้วแต่ใช่ไหม
เรา
ไม่ใช่
แต่ถ้า
ติด
คู่กรณีเรา
คนเขาไม่ได้เป็นอรหันต์หมดเขาก็ต้องมี
แล้วเราก็ทำอันนี้
ต่างกันมันก็ต้องต่างกันไม่เป็นอรหันต์หมดก็ต้องต่างกัน
อ่า แต่มันจะมีค่ารวมที่
ใช่เอาเราค่ารวม
เราก็ค่ารวมสมมติวงนี้มี
นั่นคือสัจจะเรียกว่าสมมุติสัจจะแล้วให้เกียรติ
อ่า
ก็คุยสอง
แต่ละคนเขามีปรมัตถสัจจะของเขา
ครับ
คือเขา
แล้วได้ค่ารวมตรงนี้ก็เป็น
เลยพิจารณาแล้ว
สมมุติสัจจะ
ไม่ใช่สองวง
ก็ต้องได้อย่างเงี้ย
สมมติเราตัดสินว่าเอาเราจะไป บลาดวันไหน สมมตินะ นี่เป็นสมมติเราของจริงเลย
เอาแล้วตัดสินกันยังว่าจะไปวันศุกร์เนี่ย
<laughs> อันนี้มันก็สมมติอันนึงใช่ไหมฮะ มันเป็นสมมติสัตว์สมมติอันนึงที่เป็นสัญญายานิจานิร่วมกัน
เอาอีกแล้วสัญญายานิจานิ
การสังเคราะห์ครับ
เพราะท่านบอกแล้วไงนะว่าไปวันศุกร์
อันนี้ สมมติพ่อท่านเราก็เชื่อพ่อท่านไง เหมือนพ่อท่านสมมติพ่อท่านเป็นลุงตู่อย่างเงี้ย
ครับ
แล้วอาจจะมีคนไม่เห็นด้วยกับลุงตู่แต่เขาก็เป็นส่วนน้อย ใช่ไหมเขาก็อาจจะอยากจะไปวันอื่น
เพราะท่านหมายกำหนดว่า ความจริงที่ปรากฏที่ดีควรจะเป็นอิสระเสรีภาพ
เขาต้องอิสระนั่นแหละดีที่สุด
แล้วเชื่อมโยงกับคำว่าปัญญาและเป็นอนัตตาได้ด้วยไหมครับ
ได้ที่
ได้โยงผมจะโยงก็เรื่องนี้ครับ
ได้ที่
คืออยู่ที่
อิสระเสรีภาพก็ต้องเป็นปัญญาอนัตตา
ครับ
ก็ต้องเจ้าของเป็นปัญญาของเจ้าของนะปัญญาของเจ้าของมันถึงอนัตตาไหมล่ะ
ครับ
อ๋อ ถ้าไม่ถึงอนัตตามันก็ไม่ใช่ปัญญาเป็นปัญญาอัตตาเป็นเฉกาอัตตา
ปัญญาอัตตาอ้าวกูปัญญาอัตตาฟังแล้วก็ทำแม่งทำแม่งใช่ไหมฟังแล้ว
เป็นเฉกาอัตตา
เฮ้ยปัญญาอัตตาแบบนี้ก็ มันก็ทะเลาะกันนี่ปัญญาอัตตา
ต้องเป็นเฉกาอัตตา
ปัญญาอนัตตานี่ก็หมายความว่า ไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นในปัญญาในความรู้ของตัวเรา ไม่มีตัวตนเพราะฉะนั้นเราก็ดูตามค่าที่อธิบายจบไปเมื่อกี้เนี่ย
จะได้เอาไว้เป็นมาตรฐานว่านี่คือธรรมดาในการวินิจฉัยว่า ในกรณีที่เกิดมีปัญหามีการทำงานร่วมกันกันขึ้นมาแล้วจะวินิจฉัยยังไงว่า <coughs> อย่างเงี้ย
อาจจะตัดสินตรงไหนที่เป็นตัวถูหนึ่ง
ก็เอา
ก็ต้องใช้วิธีนั้น
เป็นธรรมนูญได้เลยนะว่าใช้ปัญญาที่เป็นอนัตตา
มันต้องมีที่ตัดสินมันต้องมีวิธีการไม่เช่นนั้นเราก็จบไม่ลงนี่
เดี๋ยว